เปิดโลกมากนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเวลเนสแบบเต็มรูปแบบบอกเลยว่าไม่ใช่แบบที่คิดไวเลยไลน์ไลฟ์ไฟยอันตราสุดสายเวลเนสเซ็นเตอร์ของจริงเราดูบรรยากาศที่นี่เดินเข้ามาแล้วรู้สึกถึงความสงบเป็นไวิ์ที่เหมาะกับการฮิวทั้งกายและใจมากเริ่มจากการทําเทสนะครับเป็นการตรวจโครงสร้างแบบสามิติจะได้รู้ปัญหาว่าทําไมเราถึงปวดหลังหลังค่อมไหลหอความไม่สมดุลต่างๆแล้วก็จะได้รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรคือแบบดูไปยันธาตุเลยอะ่ะว่าพื้นฐานร่างกายเราเป็นคน อย่างโมเนี่ยคือาธาตุไฟนะครับเป็นคนใจร้อนส่วนผมเนี่ยเป็นาธาตุน้ำนะคือเอาไว้ดับไฟนะฮะเขาใส่ใจในรายละเอียดมากๆมีการซักถานอย่างละเอียดก่อนที่เราจะเริ่มทรีทเมนต์กับผู้เชี่ยวชาญทรีทเมนต์ของผมแก้ปวดหลังนะครับจะเป็นการกดจุดแล้วก็ครอบแก้วต่อด้วยจุดไฟเผาไปเลยนะจะได้หายาทันทีอันนี้เขาบอกว่าจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารเราดีขึ้นแก้ท้องอืดท้องเฟอ้อส่วนของโมเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะแค่มีอาการตึงทั่วไปจะได้รับทรีทเมนต์เป็นอ er ัลตราซาวด์กับไคลโอเทอร์พีคือการบำบ ด้วยความเย็นที่อุณหภูมิติดลบอะ่ะมันเย็นมากอยู่ในนั้น3นาทีเขาจะช่วยลดการอักเสบแม่งการเคื่อนตัวของกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยเผาผลาญด้วยนะมีทั้ง vitality p o o l ซาวน่าครบเลยนะคือผ่อนคลายสุดๆครั้งแรกที่ผมได้ลองพิลาติสบอกเลยว่ายากกว่าที่คิดเยอะเล่นไปก็ขำไปนะครับแล้วดูห้องฟิตเนสคือวิวจึงมากอุปรกรณ์ครบวันนี้ก็เลยจัดไปเลยทุกส่วนนะครับแล้วเมื่อกี้ทั้งหมดคือแค่ส่วนของเวลเนสนะในส่วนของโรงแรมมานันตรารายันภูกเก็ตรีสอร์ทเนี่ยคือกว้างมากเป็นโรงแรมติดหาดบรรยากาศดีมากๆกิจก,กรรมแน่นชอบสุดก็คืออาหารนะคะ fast, คเราดูเบรคฟาสคืนเลือกไม่ถูกอร่อยทุกอย่างเลยส่วนดินเนอร์ก็เลิศเหมือนมาฮันนิมูนอ่ะโดย รวมทุกอย่างอ่ะสิเต็ม10อยู่แล้วไม่ต้องถามปะใครมาภูเก็ตแล้วอยากทิวทั้งกายและใจเนี่ยแนะนำเลยนะกับลายันไลฟ์ไฟอัน,อนตดราหรือจะมาพักผ่อนแบบชิลๆก็ได้เลยส่วนเรา2คนมาซ้ำแน่นอน